สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินกุ้งเผานำกันเด้อครับ กุ้งเผาแซ่บๆเด้อครับพี่น้อง
อย่างอย่าง นะ อย่าง บอดี้ของใคร ไม่ใช่มันไม่ได้ชอบดูดิมันขึ้นเองเลย ต้องกี่คนอ่ะ
เด้อพี่น้องมายิงเขาได้เนี่ยหนึ่งปลาตะเพียนแม่ไข่พร้อม
มา
หนึ่งปากก่อน
แก้วแซ
ที่ได้อยู่ของเยอะแยะเลยแล้วค่ะ
่บๆกุ้งเผาก็มี
อืม
โอ้แนวกินหลายครับแนวกินหลาย
มันกุ้งหัวไผ่ โอ้ยทายจังเลยเนาะจังบ่เห็น
กินข้าวสามัคคีพร้อมมื้อนี้มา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 
นี่ปลา
แซ่บๆเด้อพี่น้องเออ
หลายอย่างมันยังสิเลือก
บ่ได้กินข้าวสามัคคีหลายมื้อแล้ว
นี่เขาก็ให้เลือกอยู่แต่ว่า
โดนแล้ว
กระบะไงหมด
ครับ
บนไม่เนี่ย
เขาก็ซ่อนในเลย
ข้างข้างบ่เบียร์
แม่น เขาก็เลือกเอา
ขอกลับบ้านก็ไม่เห็น
เขาบอกเขาว่าเอาไว้
กันแล้วแม่
โลครึ่งเขาก็ซ่อนให้เลย
กันจ๋าแม่แกะกุ้งให้แล้วนี่เร็ว
กุ้งมันปนกัน
อืมยังกระจีเราเลย
ไม่ไหลกุ้ง
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มามามากินฉลองบ่ได้กลับบ้านครับติดโควิด
คุณลุงตู่
อ่ากินกินครับกิน
นี่
ภาคกลางสามจังหวัดชัยนาทสระบุรี
ขอบคุณเงินตัวเอง
วันนี้ตุ๊กมันมาขาย
เนี่ยแก้วตัวนี้ต้องแยกฝนมันสิตกบ่ตกเลย
อะไรที่จะ จังหวัดไปหรือเปล่า
บอกไอ้หมิงบอกไอ้ถูกไอ้นี่ ไอ้ตุกมาขายลอตเตอรี่
หนูโทรไปบอกมันเพราะน้ำกับที่พี่ตาบอกหนูให้โทรไปหนูเลยโทรไปเรียกมันมา มันกำลังจะนอนแล้ว
ไม่ขายจากใบหรอมั้ง
โอ้ยน้ำสองพฤศจิกาสิงหา
เด็กมีเงินเขาไปเบิร์ดเราเมื่อนั้น
เดี๋ยวไล่ไป
จนแนวแซ่บ
เด่นยัง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดบอก แรกหนึ่งมีอยู่แล้วหนิงขนาดหนึ่งเก้ายังเหลือเลย
อย่างนั้นนั่นน่ะ
หนึ่งก็เลยบ่หนึ่งซื้อก็มาลอตเตอรี่ เรียกว่า ลอตเตอรี่
คือแล้ว
แล้ว
ยังมาคือเรา รถกระติดครับ เพราะว่าเส้นมอเตอร์เวย์มาแห้งคัก
ไม่ทางด่วนไม่ค่อยติดนะ
นะ
พี่ชายพี่กลับไม่ติดนะ
อันนี้เขาบอกว่าติด
ไม่ติดพี่ชายพี่กลับไม่ติดเลย
ของทุกเรารับประกัน
บอกตอนแรกแกว่าแกที่ไม่กลับไม่รู้
เอาผ้าปิดจมูกออกก่อน
ตั้งแต่แกอยากกลับหรือเปล่าแกกลับ
ก็ต้องหลายมื้อเนาะเราบ่มีแรงเราก็ได้ไปได้
แล้วขับรถไปเองเลยค่อยๆขับไป
เอาที่กินให้เบิ่ง
ไปสามคนพ่อแม่ลูกเลย ถึงบ้านแล้ว
บ่
ไอ้ปายบอกว่าถามปลาได้เลยกินลูกลุงกำลังทอดปลาให้กินอยู่มันหมักหลายแล้วลุงมันกลับไปเลย
ลุงเห็นน่ากิน
อืมลุงเห็นแนวกินให้กินถูกใจป้าปลาหลาย
เป็นไง
หอดเมียงกุ้ง
ฮะ
แซ่บสุด
อ๋อ
แซ่บ
บอกปลามันหมักหวานหวาน
อันนี้อัน
ลุงมันก็เห็นกับเขาหวานหวาน
กุ้ง กุ้งแช่น้ำปลาบ่
อืมลุงใส่น้ำปลา
ที่อันดินนี่ดินดันไป ไอ้บุรีรัมย์อีกอยู่
ตกลงมาได้มาหาเธอแล้วใช่ไหม
บ่
ไปยังกลับไปบุรีรัมย์
อืม
บุรีรัมย์บ้านไหน
ครับพี่น้องเนี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ยมามา
จันดี
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปซื้ออยู่ตลาดสามตัวร้อย
เนี่ย ดูเด้อเนี่ยเด้อ กินให้เบิ่ง อืมตักมาเลย
นี่นี่นี่มาละเอา
สุดยอดเลยครับ
อืมผักแค่
นี่ละ
อยากแค่
แค่ลวก เดี๋ยวพี่น้องครับ
แล้ว มันแค่ดิ เม็ดกระทิงก็มีนี่เม็ดกระทิง
หัวกุ้ง โอ้น้ำจิ้มสุดยอดแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม สุดยอดสุดยอด
มาเนี่ย อ๋อ
กินเมียงกินเมียงพี่น้อง เมียงกุ้งเมียงกุ้ง น้ำจิ้มใส่เลยเนี่ย ทำยังไงพี่น้องนี่เข้าปากล้มมาเนี่ย อืม
กุ้งมันนั่น
นี่นึ่งปลากันโอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ กุ้งก็เหลือบ่กี่ตัว แซ่บแซ่บมื้อนี้แซ่บน้ำจิ้มก็รสเด็ดนึ่งปลาก็เด็ดมีแต่แนวเด็ดๆเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกัน นี่บักม่วงครับม่วงสุก เข้าแล้วก็กิน หวานลงไปนำ ล้างคาว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้กันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แหน่เด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ